สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับผม วันนี้นะครับ เราจะมาเปิดโพรงกันนะครับ เปิดโพรงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าการเปิดโพรงเนี่ยเปิดยังไง แล้วก็น้ำหนักหนอนจะเหลือเท่าใดครับ มาชมกันนะครับ เขาจะมีนะครับ อันนี้เป็นหนอนที่เขาจะเปิดโพรงนะครับ มีอุปกรณ์ที่ใจ๊นะครับ มีจ้อนแล้วก็จักรนะครับ หนอนตัวนี้นะครับ เป็นเบอร์ 1 เลยนะครับ เบอร์ 1 เลย น้ำหนักอยู่ที่ 28 กรัมนะครับ น้ำหนัก 28 กรัมนี่ ตอนนี้ผมชั่งน้ำหนักสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 28 กรัม เฮาบ่ฮู้ว่าขาตายเนี่ยมันจะอย่างไรนะครับ วิธีดูว่าเฮาจะเปิดโพรงได้หรือไม่ได้ก็ดูนะครับว่า เฮาบีบคอมันจะแข็งๆ นะครับ แข็งๆ แล้วก็ส่องหาปื้นนะครับ ส่องหาปื้นนะครับ ปื้นมันสีมันจะเหี่ยวๆ แล้วครับเนาะ หนังมันจะเหี่ยวๆ นะครับ เฮาก็จะมาเปิดนะครับ เฮาก็จะเอามาเปิดนะครับ เปิดฝาออกนะครับ มี 28 กรัมนะครับ 28 กรัมตอนที่ยังเป็นหนอนนะครับ ผมฮู้ว่าตอนที่มันขาตายเนี่ย มันเหลือเท่าใดนะครับ เราลองเปิด เขาก็เอาจ้อนนี่ครับ เขี่ย เขี่ยไปนะครับ มันจะแข็งนะครับ เขาเขี่ยข้างๆ ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขี่ยข้างๆ ก่อนนะครับ เขี่ยข้างๆ ก่อน เขี่ยข้างๆ ก่อน เขี่ยไปครับ เขี่ยไปครับ มันจะปะที่แข็งๆ ครับ เนี่ย เขาจะเจอละ มันจะนูนของมันคนเดียวนะครับ เนี่ยครับ มันจะหันก่อน นี่ครับ ตรงเนี้ยมันจะนูนนะครับ พอเขี่ยไปมันจะก๊กก๊กก๊กเลย ห้องเป็นโพรงนะครับ มันจะเป็นปั้นขี้เบ้าไว้นะครับ เขาก็ควัดรอบๆ นี่ นี่ ขี้แตกละ นี่เป็นโพรงของมันนะครับ แล้วก็เอาออกมาดู นี่นะครับ ห้องหนอนขาตาย เนี่ย เวลาเขาส่องก้นนะครับ เขาจะหันก้นมันเหี่ยวๆ นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นลายเหี่ยวๆ เนี่ย เนี่ย ก็จะดิ้นนี่ เนี่ย ขา เนี่ย ขาห้องขาตายตัวเนี่ยครับ ขาตัวเนี่ยมันตาย ก็ปากมันก็บ่ครบละ ปากมันจะบ่ครบละ ขามันจะบ่ดิ้นละ ขามันจะห้องเนี่ย ห้องว่าหนอนขาตาย ถ้าหนอนขามันตายเนี่ย มันเป็นอี้ก็จริงอะ แต่ปากมันจะครบอยู่ ตี๋นมันดิ้นเนี่ย นี่ตี๋นมันบ่ดิ้นละครับ ตี๋นบ่ดิ้นละ ปากก็บ่ดิ้นละ นี่ก็ ปากบ่ดิ้นละ ตี๋นบ่ดิ้นละ แล้วก็มันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็จะมีน้ำออกมาเหี่ยวๆ หน่อยๆ นี่ห้องหนอนขาตายนะครับ เขาก็มาแต่งโพรงก่อน แต่งโพรงให้มันนี่หน่อย โพรงนะครับ ในห้องเปิดโพรงนะครับ เปิดโพรง มันเป๋นลักษณะอี้ แล้วก็หันตางปื้นครับ ทะลุมาเฮ้ย ทะลุปุ้นเนี่ย เฮาส่องตางก้นขึ้นมา เนี่ย เฮาก็หันก้นกว่างเนี่ยมันเหี่ยวๆ เนี่ย เฮาก็เปิดโพรงได้ โพรงมันจะเฉียงๆ นะครับ เฉียงๆ นี่ก็เป๋นลักษณะนี้ เอามือเขี่ยนี่หน่อย เวลาเฮาผ่อมันจะได้งาม เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ นี่เข้าเปิดโพรงละ มันก็ แล้วพอนี่ก็หันทีนะครับ โพรง เดี๋ยวมาดูว่า หนอน 28 กรัมนะครับ 28 กรัม มันจะเหลือเต้าใดนะครับ หลังจากมันขาต๋าย อ่ะ ดู ดูสิ ดูนะครับ จะเหลือกี่กรัม 19.9 หายไปนักอะครับ หายไปนักขนาดนะ 19.9 เฮาตี๋ 28 กรัม เหลือ 19.9 อะ 28 กรัมถือว่าหายไปนักนะครับ 28 กรัมนะครับ เหลือ 19.9 เนี่ย เราต้องมาดูว่าเนี่ย สถิติของมันเนี่ย เฮาก็จะจดไว้ว่า ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เฮาก็จดว่าขาต๋าย 19.9 นี่เนาะ เฮาจะได้ฮู้ว่าจะได้ ขาต๋าย 19.90 G เนี่ย นี่ขาต๋ายนะครับ แล้วอันนี้ได้แหม เฮาก็ใส่ไป ปิ๊กไปในโพรงนะครับ เนี่ยครับ ก็อยู่ในเนี่ย ปิดฝาเหียนะครับ ก็รอเป๋นแด้อย่างเดียวเลยครับ มันก็รอเป๋นแด้เลย เนี่ย รอเป๋นแด้อย่างเดียว จะเอามาดูก็เอามาดู ดูได้ เนี่ยครับ ก๋านเปิดโพรงกว่าง นี่ หนอนขาต๋าย <laughs> เนี่ย เอี้ยครับ เฮาก็เก็บไว้ มันต้องอย่างละ รอเลย เจ็ดฝาหน่อย เวลาเฮาส่องพอเฮาจะได้หัน ส่องผ่อจะได้หัน เอาไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับ เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนี่ อี้ก็ใจ๊ได้ละครับ เรียบร้อยละ เรียบร้อย สำหรับการเปิดโพรง วิธีการเปิดโพรงนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สามารถค้นหาช่องของผมได้นะครับ ช่องของผม ค้นหาใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าทองเบิ้มกว่างเพาะใน YouTube นะครับ ก็จะเจอนะครับ เป็นช่องของผมนะครับ ก็ติดตามผมไว้เลยนะครับ วันหน้าเฮามาแนะนำอะหยังเกี่ยวกับกว่างกั๋นไว้นะครับ ขายกว่างผมก็มาขายในเนี้ยเหมือนกั๋นนะครับเนาะ สำหรับท่านที่ติดตามกั๋นมาก็ขอบคุณจะนักนะครับเนาะ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ